พัสดุลูกค้าส่งมาจากจังหวัดมหาสารคามนะคะ อันนี้มาถึงแล้วนะคะ อี เอ็ม เอส เนาะ ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไร เดี๋ยวมาแกะดูก่อนนะคะ วันนี้มีมาด้วยกันสามกล่อง อีกกล่องหนึ่งทำเสร็จไปแล้วเนาะ อันนี้สองกล่องใหญ่ไม่รู้เป็นรุ่นอะไร อืม เครื่องซ่อมก็ยังส่งมาได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าลูกค้าอยู่ไกลแนะนำให้ส่งเนาะ เพราะถ้ามารอหน้าร้านเดินทางมามันมันไกลบางทีก็จะเหนื่อยเอานะคะ อันตรายด้วยถ้าเดินทางไกลๆอืม โอเค ไม่รู้อาการอะไรนี่ โอ้ แท็บเล็ต เครื่องเล่นๆอยู่แล้วดับนะคะ นี่ ลูกค้าเขียนมาละเอียดมาก อันนี้บังเบอร์ลูกค้าไว้นะคะ นี่ค่ะ อะดอก อะดอกคิว IPLAY สามสิบ Pro อาการเล่นๆอยู่แล้วดับชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ขึ้นที่อยู่ตามนี้นะคะ อันนี้คืออะไรนะคะของ พี สามสิบ Pro ที่เราถอดออกมาเมื่อกี้นะคะ อันนี้คือตัวแผงแผงตัวตูดนะตัวส่วนตัว ไอ ซี ตูดตัว ไอ ซี ชาร์จเนี่ยเราออกมาแล้วนะคะ นี่จะเป็นตัวเก่า อันนี้จะเป็น ไอ ซี ใหม่นะคะ ที่กำลังเปลี่ยน แต่โชคดีหน่อยนี่ถ้ามองมองตาเปล่าก็เห็นนะว่าลายไม่ขาดเนาะ เดี๋ยวเราดูจากกล้องว่าที่กล้องส่องเป็นยังไงนะ อันนี้ส่วนที่เป็นกล้องส่องนะคะ ก็คือว่าตัวลายขาพวกเนี้ยก็คือสมบูรณ์หมดเลย ถ้าตรงไหนที่ตัวอันนี้หายไปตะกั่วหายไปขูดถึงบอร์ด อันนั้นคือลายขาด ถ้าลายขาดก็จะซ่อมยากนิดนึงนะคะ แต่ตัวนี้อะไหล่เรามีเยอะนะคะ ส่งมาเปลี่ยนได้เลยนะคะ ตัวอะไหล่เพ สามสิบ Pro กับ ยี่สิบ Pro ใส่ด้วยกันนะคะ ตัวพวกนี้ก็คือรุ่นมันจะเยอะเนาะ แต่ละรุ่นขามันจะไม่เหมือนกันนะคะ บางรุ่นก็จะเป็นปอกจะยื่นด้านนอกเนาะ นี่ให้ดูก่อนนะคะ อันนี้คือเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูงานก่อนนะคะ ฝีมือช่างของที่ร้านค่ะ ส่วนผู้ถ่ายเป็นแค่ผู้ประกอบนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ ชาร์จเข้าเรียบร้อยค่ะ ตอนแรกที่ลูกค้าให้มาก็คือว่าอาการเปิดไม่ติดนะคะ ที่เปิดไม่ติดก็คือว่าตูดชาร์จมันเสียเนาะ พอแบตหมดแล้วมันก็เลยชาร์จไม่เข้านะคะ อันนี้คือเปลี่ยนตูดเสร็จให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังจะประกอบนะคะ วันนี้ก็น่าจะได้จัดส่งให้เป็นรอบวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าของมาถึงวันนี้เย็นแล้วนะคะ พัสดุก็ไปกันหมดแล้วด้วยค่ะวันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะคะ ตัวเครื่องลูกค้ามีซิมมาด้วยนะคะ วันหลังถ้าเครื่องที่ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะหยกแนะนำว่าซิมให้เอาออกเนาะเพราะบางทีเราแกะเครื่องซิมมันชอบหล่นหายอยู่ที่โต๊ะเรานี่แหละไม่ได้หายไปไหนก็คือถ้ามันหล่นก็จะหล่นอยู่ที่โต๊ะแต่ว่ากลัวของไปถึงลูกค้าแล้วลูกค้าโอ้ยลืมซิมลืมเมมอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะอันนี้เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะจัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าวันนี้ หมดรอบแล้วนะคะขนส่งไปหมดแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจร้านแล้วก็ YouTube NongYhok Mobile ด้วยนะคะติดต่อจะส่งซ่อมก็ติดต่อหน้าเพจได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ